thaithai Mouth to Mouth
มาทูเมา
Mouth to Mouth
แหมหกคนดังค่ะน้องแป้งที่เราจะเห็นว่า
ค่ะ
เอ๊ะทำไมเขานามสกุลเหมือนกัน
อืม
เขาเป็นอะไรกัน
โอ้อยากรู้ว่าต่อมเผือกรู้สึกว่า
เออพี่ก็อยากรู้
อยากจะต้องไปขุดนิดนึงเห็นบอกว่ามีหลายๆคนเลยด้วยนะคะที่นามสกุลเหมือนกันนะคะบางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเป็นญาติพี่น้องฝ่ายไหนอะไรยังไงกันหรือว่าบางคนอาจจะมีแบบไม่รู้จักกันเลยมีหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อืม เกี่ยวพันกันยังไง
อืม
นะคะ อาจจะเป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นอาเป็นหลานหรืออะไรอย่างนี้
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้มีใครบ้างที่เราหาคำตอบมาให้แล้วไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ อ่าเริ่มกันเลย
ค่ะ เริ่มจากโอ้ยขอกรี๊ดก่อนได้ไหมอะ
หรอถึงขั้นต้องกรี๊ด
เริ่มจากพี่ตูนอาทิวรานะคะ หรือว่าพี่ตูนบอดี้สแลมขวัญใจของพี่แก้วอีกแล้ว
ค่ะ
กับคุณตั๊กบงกชคงมาลัยนะคะ พี่ตูนก็เป็นร็อกเกอร์หนุ่มไอดอลขวัญใจคนไทยเลย
อืม
เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับนักแสดงสาวสวยเซ็กซี่ก็คือคุณตั๊กบงกชซึ่งทั้งคู่นะคะต่างคอยช่วยเหลือเจือจูนไปมาหาสู่กันโดยตลอดนะคะ
อ๋อ อืม
อย่างเมื่อต้นปีเนี่ยคุณตั๊กก็เพิ่งพาน้องข้าวหอมลูกชายหัวแก้วหัวแหวนไปเยี่ยมบ้านลุงตูนที่จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นบ้านเรือนไทยแบบเรียบง่ายเลยนะคะ
อืม
ก็อืมเรียบง่ายแต่ก็ยังก็ยังอลังอยู่ดีอ่ะเออ
ใช่ไหมยังอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นเห็นพี่ตั๊กถึงแม้ว่าเออจะแต่งงานกันไปกับเจ้าสัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือชีวิตเนี่ยใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนเดิมสำหรับพี่ตั๊กนะคะไปเห็นก็พาลูกอะไรก็ไปวัดไปเลยปกติเลย
ค่ะแล้วก็ อืมแล้วความน่ารักของเขาก็คือแบบเวลาแบบประเทศชาติหรือว่าใครมีความเดือดร้อนอะไรเขาก็จะคอยช่วยเหลือตลอดอันนี้น่าชื่นชมมาก
นะ มีเรื่องเดือดร้อนค่ะ ใช่ใช่เหมือนคราวที่แล้วที่พี่ตูนเขาเข้าโครงการเก้าคนละเก้าเนี่ยเห็นพี่ตั๊กบริจาคให้ค่อนข้างเยอะมากเหมือนกันนะที่พี่ตูนมาโพสต์ด้วยนะคะ
ๆค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
น่ารักมากจริงๆสำหรับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนาะ
ค่ะ
นะคะอ่ะคู่ต่อไปกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคุณจีน่านะคะกับคุณทองขาวภัทรโชคชัยนะคะ
ค่ะ
คู่นี้เนี่ยก็คือแหมเรียกว่านะคะทางด้านของคุณจีน่าเองเขาบอกว่าแหมบทจะสวยก็สวยฟาด
อ่า
บทจะฮาเนี่ยเธอก็เล่นฮาน้ำตาเล็ดได้เลยนะคะนี่นะก็ถือว่า
ค่ะ เป็นอะไรกันคะคู่นี้
คู่นี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเอ่อเป็นเราคนแบบว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่าไม่ใช่นะคะเขาเป็นอาหลานกันเอ
<laughs> เอออาหลานกัน
อนั่นแหละนะคะก็คือความเป็นอาคุณอาเนี่ยก็เป็นดาวร้ายเนาะพี่แก้วเนาะใช่ไหมจะเล่นบทร้ายๆกันตั้งแต่สมัยแบบโอ้โหเป็นสิบปีนะที่เราเห็นเขาร้ายๆอ่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะที่แบบเวลาทำอะไรเขาไม่ได้เลย
ค่ะ ใช่ไหมหน้าเหมือนเดิม
อ๋อยังเหมือนเดิม
สามารถจะเห็นเขาตามแบบว่าช่องที่เป็นแบบเรื่องแบบฝ่าดงพงไพรอะไรพวกนี้เขาจะเล่นบ่อยเหมือนกันนะเออ
พี่ทองขาว ค่ะเออบูบูหน่อย
ใช่นะคะ
นะคะ
อ่ะสำหรับคู่ต่อไปค่ะพี่แก้ว
ค่ะคุณพิงกี้สาวิกานะคะกับคุณโมนาอมรดาชัยเดช
อืม อ๋อ
โครงหน้าสวยได้รูปนะคะแล้วกับดวงตาที่คมโตเนี่ย
ดูแขกๆเหมือนกันนะทั้งสองท่านนะเออ
อ้าวแขกเหมือนกันเป็นเครื่องการันตีว่านักแสดงสาวฝีมือจัดจ้านหนังน้องพิงกี้นะคะเธอเป็นลูกพี่ลูกน้องกับ คุณโมนาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเหรอเนี่ย
อืม
นี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
เออเพิ่งรู้เหมือนกัน
อ่านักแสดงสาวสองท่านนะคะ ก็เป็นดาวรุ่งจากช่องน้อยสีที่เคยฝากผลงานไว้ในละคร ดังเปรี้ยงเปรี้ยงสุดๆเลยก็คือสุดแค้นแสนรัก
อืม อ๋อ
และหนึ่งด้าวฟ้าเดียวนะคะประกบกับนางเอกรุ่นพี่อย่างน้องแต้วณฐพร
ค่ะ อืม
เนี่ย
เออหน้าคล้ายกัน
พอพอเรารู้ว่าเขาเป็นอะไรกันเราก็จะแบบเออคล้ายกัน
นี่นี่ไงฉากนี่ไงที่เล่นคู่กับน้องแต้วใช่ไหม
เออตอนแรกไม่รู้ไง ค่ะ
นี่นะคะอ่าก็ถือว่า
ตาเขาเหมือนกันมากเลยนะ
สวยทั้งสองคนนะคะอ่าตอบมากันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคู่นี้นะคะคุณกรีนอัษฎาพรกับคุณแก๊ปธนเวชนั่นเองนะคะแหมคุณกรีนนี่บอกเลยว่าสวยขึ้นนับวันสวยขึ้นสวยขึ้นนะน้องกรีนนะคะหลายๆคนเนี่ยก็เอ๊ะอาจจะพอเดาๆได้ว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะเห็นว่ารู้จักมักคุ้นกันมาตั้งแต่สมัยเด็กเล็กๆเลยนะคะโดยพ่อของเอ่อ
ค่ะ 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 อืม
คุณแก๊ปเนี่ยนะคะก็มีศักดิ์เป็นคุณลุงของน้องกรีนนั่นเองก็คือเป็นเหมือนว่าเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆว่างั้นเถอะนะคะอืมสวยหล่อกันทั้งคู่เลยนะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ
นี่
คุณต้นธนสิทธิ์นะคะ กับคุณเหมียวชมัยพรจตุรพุทธ
อ่า
ก็โด่งดังจากคนละฟากฝั่งสายงานบันเทิง
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งก็เป็นนักร้องหนุ่มเสียงขยี้ใจนะคะ
เอ เอฟใช่ไหมน้องต้นเนี่ยใช่ไหมคะเออ
ใช่ใช่ใช่ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นนักแสดงเจ้าบทบาทอย่างพี่เหมียวชมัยพร
ค่ะ
เจ้าของบทคุณยายวรนาถรุ่นแรก
อ๋อ โอ้ขายตะขาบกันเมามันมาก
เออขายตะขาบรุ่นแรกใช่ค่ะ
ใช่ไหม
หากนับระยะกันแล้วนะคะ หนุ่มต้นก็ถือเป็นหลานห่างๆของพี่เหมียว
อืม
อาจจะไม่ได้สนิทสนมกันมาก แต่ก็มีความละไม้คล้ายกันอยู่บ้าง โดยเฉพาะดวงตา
จริงเหรอเออแต่พี่เหมียวเนี่ยชอบมากเลยนะช่วงตอนตอนนั้นที่เขาดังมากๆจากเอ่อเรื่องที่เล่นกับพี่อ้ำอะเจ้านางอนันทิพย์อะไรตอนนั้นอะ
อืม เออเออเออ
อู้หูคือแบบเปรี้ยงมาก
มากมาก
แล้วพี่แก้วเห็นไหมคะที่เขาจะให้ให้น้องฉัดช่างแต่งหน้าเนี่ยเหมือนแบบไป makeup เขาแล้วแบบดูอ่อนดูโอ้ยดูแบ๊วดูน่ารักมากพี่เหมียวเนี่ยนะคะสวยมากจริงๆนะอ่ะคู่ต่อไปดีกว่านะสำหรับคุณแพทณปภานะคะกับคุณก๊อตจิรายุตันตระกูลนั่นเองนะ
พีคสุด ค่ะ อ่า กระชักไวค่ะ ค่ะ
คือคู่นี้เนี่ยเขาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยมีสายเลือดนะคะทางปากีสถาน
ค่ะ
จากทางฝั่งคุณปู่
อืม
ทำให้ทั้งคู่เนี่ยเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องประมาณนั้นแหละนะคะกับคุณแพทกับคุณก๊อตนะก็สวยหล่อแล้วออกแบบคมๆเหมือนกันนะเอ
อืม ค่ะ
อนี่แถมทางด้านของคุณก๊อตมีคนไปถามเขาเยอะเฮ้ยทำไมนามสกุลเหมือนพี่แพทอะไรเงี้ย
เออ เออ
เขาก็บอกว่าเอาเป็นว่าไม่ใช่เมียแน่ๆแล้วกันเอ
<laughs> เออ
ออะไรเงี้ยนะคุณก๊อตก็
เป็นญาติกันเออ
เป็นญาติกันคุณก๊อตนี่ก็แจ้งเกิดในในเรื่องนั้นน่ะ บุพเพสันนิวาสใช่ไหมคะที่โอ้กระแสดังเปรี้ยงปร้างมาก
ค่ะ อ๋อเจ้าอ๋อเจ้า
นะแล้วก็อู้ถอดทรงถอดเสื้อฉากถอดเสื้อมาทุกคนก็คือแบบอู้รอรอแคป
อื ม
อู้ทั้งเรื่องก็รอแคปแคปแคปเก่ง
<laughs> นี่รอแคปใช่ไหม
อันนี้เราแชร์ต่อเออนะคะนี่แหละก็คือถือว่าทั้งสองคนก็เล่นละครเก่งทั้งคู่นะพี่แก้วเนาะอืมนะก็เรียกว่า
อ๋อ ค่ะ
เราหยิบมาให้ดูกันแค่ไม่กี่คู่ แต่ความจริงเนี่ยก็ถือว่ายังมีอีกหลากหลายท่านมากเลยนะที่นามสกุลเหมือนกันอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ มีอีกเยอะ ค่ะ
อันนี้ก็ขอคัดมาเบาๆก่อนละกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณข่าวกันด้วยนะคะ จากทาง ไลน์ Today แล้วก็ช่วงนี้ของเราไทยไทย Mouth to Mouth ค่ะ
ค่ะ
thaithai Mouth to Mouth